มาครับวันนี้ถึงคิวของ DLC Pack ล่าสุดนะครับ Global Superstar Pack ครับ มาคู่แรก เป็นการเจอกันของฝ่ายชายนะครับ เพราะว่า DLC อันนี้เนี่ยได้นักมวยปล้ำชายมา 2 คนนะครับ เรารับบทเป็นคาริโต้ครับ ถือ Apple มาด้วย จาก Judgment Day ครับ นี่ก็เป็นตัวละครตัวใหม่แกะกล่องนะครับ คาริโต้เจอกับซูเปอร์สตาร์ชายที่ได้มาใน DLC ชุดนี้อีกคนหนึ่งนะครับดราก้อนลีครับ จอมลีลานะ นักมวยปล้ำอีกหนึ่งคนที่ใส่หน้ากากปล้ำครับ มีแววจะขึ้นค่ายหลักนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่สักทีดราก้อนลีครับ วันนี้ชุดขาวกันทั้งคู่เหรอ ทั้งคาริโต้ทั้งดราก้อนลีนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นฝ่ายหญิงนะครับ เพราะว่า DLC ชุดนี้รู้สึกว่าจะเน้นไปที่นักมวยปล้ำหญิงเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ได้ทั้งหมด 7 ตัวนะ มี 2 ตัวเป็นผู้ชายแล้วก็เป็นผู้หญิง 5 ตัวนะครับ คนตะโกน NXT NXT ฮะ โอ้โห นี่นัดกันมาอย่างกับคู่แท็กทีม ชุดสีขาวกรรมการสั่นระฆังแล้ววิ่งไป clothesline ก่อน moveset คาริโต้นี่ก็ยังไม่เคยได้สัมผัสได้เรียนรู้เท่าไหร่มาจับบิดครับ neckbreaker
He spent a lot of time honing his
แหมได้ feel เหมือนเล่นSmackDown vs Raw 2006 ครับ เกมยุคเก่าปี 2005 ที่คาริโต้ก็ถือว่าเป็นตัวตึงในนั้นครับเวียงอัด turnbuckle วิ่งเข้าไปปั๊ม นี่ชุดขาวเหรอ ยังก็จะไปบวช นี่ตามกระแสคนตื่นทำหรือเปล่าเนี่ย ทั้งคู่เลย
Don't let his
ลากคอดราก้อนลีขึ้นมาครับ จับยกขึ้น face first แล้วกดเลย
especially if he considers
1โอ้โห กรรมการนี่ดูจะตัวใหญ่กว่าดราก้อนลีนะครับ ตัวพอๆกับคาริโต้เลยเอาต่อยโดนบล็อกได้ครับดราก้อนลีจับม้วนแล้วก็เสริมแรงครับ เตะ โอ้โห เตะทีกลิ้งเลย ลากคอคาริโต้ขึ้นมาครับ จับไม่ยอมฮะศอกกระแทก ศอก
Stiff elbow will break that up.
ต่อยเน้นๆมาเดี๋ยวไม่ใช่ จะแกะนวม เอ้า เฮ้ย เอาศอกไม่ได้อีก จะแกะนวมไม่ได้ครับ มันจะขึ้นอย่างเดียวเลย เอ้าดราก้อนลีทำอะไรครับ จับมาเสียบเข้าล็อกครับ แล้วก็ดีทีกับขอบเวที หัวทิ่มเลย
After that attack on the apron, there is
พี่หัวฟูหัวทิ่มครับ กระทืบแขนนะฮะ แล้วก็โอ้โหหลังกา
It takes a certain level of athleticism.
กระทืบอีกไม่ยอมครับวิ่งเข้าไปจะศอกเจอถีบ เรียกลุก ด้วย
Lee messing with him, clearly trying to force an error.
โอ้โห แต่ชุดแกเท่นะดากอนลี เป็นมังกรหรือเป็นอะไรครับมีหงอนด้วยตรงหัว กลับเข้าไปแล้วครับ
Climbing up top, he's got big plans.
แล้วก็ขึ้น เชือก ตามเหรอ ตามไหม หกแล้วเฮ้ยคาริโต้ไม่ยอมลุก ครับดากอนลีกระโดดนี่
From the top. Oh, just completely off target there.
เจอวืด
The high risk just resulted in a big splat.
ยืดเลย วิ่งเข้ามาเจอเกี่ยวคอครับเฮ้ย
Running Hurricanrana.
ดากอนลีโคตร พลิ้ว
Agility like that, easier said than done, gentlemen.
เอาจะ ตบไม่ได้ครับแหมแต่ก็ยังศอกได้อยู่ ดากอนลีนี่เร็ว กว่าครับ
Break that up.
จอมลีลานะเอาเวียง
Oh, what a clothesline!
กลับเข้ามา clothesline ลากคอดากอนลีขึ้นมาครับจับยกขึ้น face first อีกรอบหนึ่ง
Elevated.
มาขึ้นเชือก
Carlito thinking big.
เล่นงานต่อครับ
Soaring.
เตรียมตัวกระโดดโอ้โห ม้วนลังกาเป็นลังกาเกลียว
Crashing down the senton.
เฮ้ยท่าเท่นะ
Looking to take flight here.
moveset ใช้ได้ครับ
From the top.
ฝั่งนี้ถึงป่าวะกระโดดทิ้งศอกถึงด้วย ครับ
Taking a chance one more time and landing with incredible impact.
แหมนึกว่า จะไม่ถึงอาจจะกลิ้งหลบไปไหน มา signature ได้แล้วครับเสียบเข้าล็อกจับยก ขึ้น
All the way up for a suplex. No,
ไม่ได้ครับดากอนลี
wiggles free. Into a chop block.
กระแทก โอ้โห จับสแลมครับ
Down.
แล้วก็ลากครับลากไปไหน ลากไปกลางเวทีครับ อุ้ยเตะอีก หลบได้ ต่อยสวนครับแล้วก็ clothesline ซ้ำ
Lee gets met with a response. Clothesline!
เฮ้ยเดี๋ยว
Ouch! He's in a little bit of trouble now.
ขึ้นเชือก
Yeah, Cole, but at this point in the match, you
มา
flying.
ขออีกรอบครับลังกาโอ้โหรอบนี้วืด
Oh, and he doesn't connect.
โดนกระทืบหลัง แล้วก็ลี จับ
Going right after the neck. Big time neck breaker.
neckbreaker
His shoulders are down.
กดเลยครับ หนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวแม่
He forces a break before the count of two.
มันบุดหวิด
He's still in this.
ดาก็ลีชาร์จมันชาร์จถ้าไม่ตายมาแล้ว
He's getting fired up now, really feeding off this crowd.
ครับ ทำอะไรพี่ ใจเย็นนะ โอ้
STO takedown.
STO ลงไปครับแล้วก็ ไปมุมนู้นฮะ วิ่งเข้ามาปั๊ม
Oh, elbow caught him right on the bridge of the nose.
หลบไม่ได้ด้วย กระทืบ
Oh, Carlito avoids contact.
หลบ ได้ครับศอกไม่ได้ฮะดากลีม้วนจับยกขึ้นฟาดครับ
Liger bomb.
โอ้โห
And now Lee could be closing in.
รอ จังหวะแล้วครับดาก ลี รอจังหวะไม่ได้ฮะเจอศอกสกัดแล้วก็ clothesline
Ooh, clothesline delivered.
ดักทางไว้ก่อนครับมาเรามีเหมือนกันถ้าไม่ตาย จัดการเอ้าโดน reverse คืนครับ Jawbreaker โดนเหวี่ยงอัดปั๊มหลบได้ฮะวิ่งเข้าไปกระแทกเอ้า
Tossed into the corner.
อะไรวะเนี่ย โอ้โหจังหวะโคตรดีแต่ว่าเกมดัน ติดผิดเพี้ยนครับ ติดบั๊กเฉย มาขย่ำต่อย
Press! Thesz press!
ต่อยแตกเลยครับดราก้อนลี
And I think Dragon Lee's face took the brunt of that.
เฮ้ย นึกว่าจะเป็นคู่ ธรรมดาธรรมดา กลายเป็นมันเฉยครับ
Driven down with an elevated flatline.
Face first อีกทีแล้วกดเลย
Cover!
1 2 ยังครับ
Kicking out in time. Getting that shoulder up now is huge.
ดราก้อนลียังทนได้ เอาโดนปัดดีดลูกหลังครับ
Takes the breath out. Effective counter.
แล้วกดเลย
Here he goes for the win.
ยัง
He wasted no time kicking out there.
แม่
I was not expecting that from him at this point.
สลับกันกดครับ ดราก้อนลีจะลากอย่างเดียวเลย ศอก กระแทกครับ
Hits him with the counter.
มาเรามี signature และรอบนี้อย่า reverse นะ พี่
Face lock applied. Snap swinging neck breaker.
เป็น swinging neck breaker ครับ แล้วก็รอจังหวะ
He's in a very vulnerable position.
ครับ ถ้าไม่ตาย มา เสียบเข้า
Carlito with a face lock applied, suplex position, escapes out the back door, but no!
ล็อกจับยกขึ้น แล้ว ก็ backstabber ครับ กดเลย
Backstab. And that can vanquish Dragon Lee.
ทนได้ ไหม
2.
เรียบร้อยครับ
Did it! He did it!
เป็น
You know what
คาริโต้ครับ ชนะดราก้อนลีได้
Here is your winner.
คาริโต้ โอ้โห ตัวละครนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ปล้ำมันอยู่
Carlito comes out on the winning end in this one. You can see the look of disappointment on the face of Dragon Lee, even through the mask.
ท่วงท่าพริ้ว ครับ ทั้งคู่เลย มาแมตช์ต่อไปนะครับ ถือว่าเป็นแมตช์ไฮไลท์ของคลิปนี้นะฮะ เพราะว่า point หลักของ DLC นี่มารวมอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยครับ นั่นก็คือการปล้ำ Battle Royale 5 เศร้าครับ ซูเปอร์สตาร์หญิงจาก DLC ชุดนี้นะฮะ
The biggest free agent in women's division history.
เรา รับบทเป็นเจดคากิลครับ รับบทเป็น ตัวตึงตัวเต็ง
And one of the fastest rising stars in all of sports entertainment.
เปิดตัวมาแล้วครับ มาอย่างอลังการอะ ไปฮะ
The following contest
การปล้ำ 5เศร้า
is a
รวมฝ่ายหญิงนะครับ เจดคากิล
making her way to the ring from Vero Beach.
มาแล้วก็ อีกหนึ่งตัวตึงใน DLC ชุดนี้ครับ ไนอาแจ็กซ์
The irresistible force.
เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่ คนดูโฮเลย
And her opponent,
ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของแชมป์ WWE Women นะครับ แต่ว่าโมเดลนี้นี่น่าจะเป็นโมเดลที่ตั้งแต่ปีที่แล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้ไนอาแจ็คก็จะเป็นอีกลุ
Ruled the women's division
คหนึ่งนะครับ
since day one. She's held singles and tag team titles here in WWE.
เกมก็จะทำช้านิดหน่อย คนที่ 3 ไลร่าวาคิเรียครับ นี่ดาวรุ่ง คนใหม่ฮะ
Lyra Valkyria
ตอนนี้กำลังฟอร์มดีจะจัด
is on the hunt.
คนนี้ก็คนชอบเยอะนะครับ
In control.
คนที่ 4 ครับจากคาบุกิวอริเออร์
One of the top high flyers in women's division history.
ไครีเซนครับ ครึ่งหนึ่งของคู่ tag team นะครับ คู่กับอาสึกะในนามคาบุกิวอริเออร์ แล้วก็เป็นสมาชิกทีม Damage Control ครับ
After setting sail away from WWE, Sane once again.
ถือ จ้องมาด้วย แหมวันนี้เป็นสาวเจียงใหม่หรือเปล่าวะเนี่ยหมุนร่มแล้วครับ
Class is in session.
มาแล้ว ก็คนที่5ครับนั่ง time machine มาจากอดีตเลย มิเชลแมคคูครับ
And
ภรรยาคนดีของ The Undertaker คนนี้ก็จะเป็น
As intelligent and crafty as they come.
หลงยุคนิดหน่อยนะ ครับ คนอื่นเขายุคปัจจุบันหมดนะ
Corey, the Battle Royal has long been a staple in this business.
เริ่มปล้ำแล้ว อุ๊ย เราเจอ
Why do you
มิเชลแมคคูกันเลยครับ มาเล่นงาน
things here with the Cobra Clutch?
อาเจ้ ภรรยาป่าอันครับ
Quickly!
ในอาแจ็คไปเล่นงานไลร่าวาคิเรีย
Trying to
ไคลี่เซนเดินงงอยู่กูจะเอายังไงดีวะ
a series of elbows. Wow.
จับแบกครับเอามิเชลแมคคูดิ้นหลุด ครับนี่เจอบล็อกได้เอาในอาแจ็คมา
They are feeding off the WWE
กระแทก
pinning the arm down and
คนดูโหครับโหทุก
Control the tempo and what a dictate the pace.
ท่วงท่า ไคลี่เซนจะมาถีบเหรอ
That right there is how you do it.
น้อง โอ๊ย บล็อกได้ครับ
Oh, saw it coming.
จับยกขึ้น spinebuster
Spine buster.
นี่ไคลี่เซนมาในชุดม่วงครับ ไปเวียงอัด turnbuckle อย่างแรงเอามิเชลแมคคู
Impact.
จะตกหรือเปล่า อันนี้กติกาเดียวกับ Royal Rumble นะครับ
Oh, man.
เอาไลร่าวาคิเลียขวางลำตัวครับ ใส่มิเชลแมคคูในอาแจ็คนอนนานเลยเฮ้ย จับแบกครับ แบกแล้วก็ จับยกขึ้นฟาด
Smash.
Sit down powerbomb โอ้ยโดนทุบหลัง
She's able to fight McCool off.
นายอาแจ็คมาเล่นเราต่อครับ จับยกขึ้น ยกขึ้นแล้วก็ฟาดลงไป
Getting ready to send one over.
ฝั่งนั้น งัดกันขึ้นครับไลร่าวาคิเลียกำลังจะส่งแขกมิเชลแมคคู นายอาแจ็คกระทืบคาริเซนครับ
So ruthless.
มิเชลแมคคูยังอยู่นะฮะ อ้าวนายอาแจ็ควิ่งเข้าไปกระแทกไลร่า เจอมิเชลแมคคูรวบต่อยครับ
And any one of those shots could take you out for good.
เรามาเล่นงานไคลิเซนนี่ครับ จับ แบก เอาโดนต่อยอีก
McCool keeping her opponent at bay.
ไม่ยอมครับคาริ เซนเตะครับวิ่งไปเจอติดเป็นไงล่ะ
Breaker.
วิ่งไปติดวิ่งไปติด
Double axe handle.
มิเชลแมคคู
Incredible height.
เฮ้ย
That might take some of the fight out of Kairi.
กูเล็ง ใครวะเนี่ย โดนนายแจ็คเล่นงานครับหน้าทิ่ม
Buster.
นายแจ็คลากคอขึ้นมา จะลากหนูไปไหนเจ๊ เจ๊ใหญ่
She adjusts it and reverses it.
เอา โดนไคริ แม่
I cannot imagine how your knee would feel after delivering that
ไป ส่งแขกดีกว่าครับ เอาไคริไปเลยครับ
on such a large
คนแรก
Gone. Kairi Sane was just eliminated.
โอ้โหโดนทุบหลัง ไลร่ามาเล่นงาน
Tilt the whirl into the arm trap.
มาเราชาร์จเอาถ้าไม่ตายดีกว่า เล็งนายอากันครับ นี่ spear นายอาวิ่งเข้ามา
And inverted backbreaker.
ตัวตึงครับตัวตึง ต่อยเอ้าต่อยไม่โดนอีกโดนจับหน้าฟาด หน้าฟาดกับพื้นครับตอนนี้ไลร่าก็กำลังง่วนอยู่กับมิเชลแมคคู นายอาแจ็คลากไปครับ ลากไปพิงเชือก
Uh-oh.
แล้วก็ จับยกครับ
This could be it.
ยกยก ไปไหม ไปไหมไม่ไปครับ อ้าวทุบหลังไม่ได้อีกโดนขวางลำตัวโดยไลร่าวาคิเรีย
Oh, by the hair, whipped across the ring.
เอา แนแจ็ค เหวี่ยงมิเชลแมคคูมา
Hey, right?
ฝั่ง นี้ครับ
No other way to say it, guys.
ถีบ คอดิ
That looked like it hurt.
เอาโดนเตะหลังอีก เฮ้ยเวิร์สกันเก่งครับ โอ้โหโดนเตะเป็นชุด uppercut อีก เฮ้ยโดน belly to belly suplex
Second time. Completely destroying their core with those impacts.
ฝั่งนั้น แนแจ็คก็เล่นงานไลร่าไปครับแล้วก็มาเล่นงานมิเชลแมคคูต่อ จับมิเชลแมคคูเหวี่ยงเลยโอ้โห
Presentation of power there.
แรงโคตรเยอะ
It might not be flashy, but sometimes you just got to toss another person and make a statement.
มา headbutt ไลร่าครับแล้วก็มาเล่น งานเจดคากิวเฮ้ย ไนอาแจ็ค จัดการหมดเลย เอาไปพิงกับเชือกครับพิงกับเชือก นี่ ศอกกระแทกทำอะไร
How's that for a counter?
ถีบไม่โดนอีก
With a
เล่นงานไลล่าดีกว่าครับวิ่งเข้าไปปั๊มเจอศอกอีกเฮ้ย แต่ละคน
This could be it.
เอาทุบหลังไม่โดนอีก
Elimination time.
เอาอะไรวะนะ
Fails to connect on the springboard.
โดดโดดทำไม โดดทำไมมาจับยกขึ้น
The unparalleled strength of Jade Cargill
แขวนครับแขวน แล้วก็จัดการ เตรียมครับ
on display.
แขวนแล้วก็เจเด็ด
She executes Jaded.
เรียบร้อย
Will Jade end this?
ไลล่าวาคิเรีย ติดตันครับ ได้เวลาส่งแขกไหม ไป ส่งแขกครับ เอาเฮ้ย เอาโดนถีบตกเวทีไปเลยเฮ้ย
She's eliminated.
มิเชลแมคู
Jade Cargill just couldn't recover.
อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ครับกูไม่ยอม
So this is an over-the-top battle royal.
rematch แม่ ง
The rules are simple.
มิเชลแม คู
You start with superstars in the ring.
แม่จะมา ส่งแขกเจดคากิวได้ไง
You throw everyone eliminated. Last one standing wins.
โอ้โหไม่ยอมครับ
One competitor forcing
แหมเราต้องเป็นผู้ชนะเท่านั้น
sort of like what happens when Saxton
เอาโดนเหวี่ยงครับ arm drag ตอนนี้เริ่มใหม่ครับ
strong form.
เริ่มสตาร์ทใหม่หมดไปเหวี่ยงเอามิเชลแมคูเหวี่ยงกูลงไปอีกแล้ว
Man.
ยัง ในอาแจ็ค
All right, she's back in, ready to go.
จะฉวยโอกาส ไม่ได้ฮะ เฮ้ย แม่เมื่อกี้มันดวงโคตรซวย กำลังจะเล่นงาน
Up and oh, knee right to the spine.
ไลร่าครับ โดนมิเชลแมคู backbreaker วันนี้เราต้องล้างแค้นครับเอา มิเชลแมคูลงคนแรกเลยกูเล็ง
Saw that one coming.
ไว้แล้ว
Great counter by Michelle.
ไม่ยอมไม่ยอม
Hair pull mat slam.
โดนเหวี่ยงอัด turnbuckle อีก
Oh my!
ไคลี่เซนมาต่อยครับไคลี่เซนเดินมาหาเจ้แน่นอน spear ดิ
Practically never-ending blows coming at full force here.
ตอนนี้เราต้องเล็งเป้าหมายล็อกเป้าครับ ล็อกเป้าเป็นมิเชลแมคู ไปอย่ามา ยึกยักเยอะ เดี๋ยวแม่มันเป็นเล็งในอาครับ
What a shot!
ไปอีกที เหวี่ยงไป วิ่งเข้าไปโอ้โหไม่ได้ครับเจอเข่า ยังไม่ยอมใช่ไหมนี่ spear ก่อน
Michelle getting out of harm's way.
ไคลี่เซน อยู่อย่างนี้ เอาแล้วก็ไปเล็งไลร่าครับ
Plants them.
เอาจะไป
Big
ต่อยไคลี่เซนโดนถีบอีกนี่เจอเข่า
drop kick. Beautiful.
ไป
She's feeling the hurt here.
เอาโดน reverse ครับ
Yeah, but she clearly has just as much of a chance to come out on top of this battle royal as anyone else here.
reverse ไป เฮ้ย ยังนะยัง
Oh, God. She's up on that top turnbuckle.
จับ ไคลีเซนนั่ง ครับนั่ง
She won't be for
ไนอาแจ็คพยายามจะมายุ่งกับเรา เราไม่ให้ยุ่งครับ
Hazardous moments now
เล่นงานไคลีเซนต่อ
these two competitors. This could go south in a hurry.
จับ ยกขึ้น
Here we go.
superplex ครับ
Superplex! That move on its own will knock the wind out of you, but from that height, it'll knock the earth and fire out of you too.
เฮ้ย มีเชอร์แมคคู ว่างครับ มา เล่นงาน ต่อแก้แค้นดิ เมื่อกี้ทำอะไรเจ๊ เอา reverse ครับ reverse ไนอาแจ็คอีกนิดเดียวอ้าวนั่น หน้าทิ่มเลยเฮ้ย แม่อีกนิดเดียวครับนี่เชอร์แมคคูกำลังจะไปแล้วเมื่อกี้ เอาไคลีเซนทำอะไรวะ
Right on the lower back.
แต่ละคนนี่วืดกันเก่งครับ
Impact cross.
รอบแรก เอาไนอาล้มอีกแล้ว เฮ้ยไนอาโดนนิดโดนหน่อยล้มครับ เป็นล้มเป็นล้ม เอากู หน้าทิ่มเลย เฮ้ย
Setting up an elimination here.
ทำไม action มันวืดได้แปลกๆครับ แหมมิเชลแมคคูมาอีกเลยฮะ เหวี่ยงอัด turnbuckle นี่เจอศอก ไนอามาอีกซ้ำอีกครับ ไนอาจับ
Look at this.
backbreaker
Backbreaker.
ไคลีเซนยังอยู่นะฮะ เมื่อกี้ออกคนแรก ตอนนี้ให้โอกาสแก้ตัวครับ หมายถึงเรานะ
Didn't go to plan for Jax.
ใครเป็นใครดูกันเอานะฮะ เอาไคลีเซนไปคนแรกอีกรอบครับ
Here goes
โอ้โห
Locked in tight.
รอดยากครับ ไคลีเซนตัวเล็กกว่าทุกคนเลย
Royal Rumble. Now that's a really weird position to be in, but
เราฝืน มิเชลแมคคูได้ครับ ตี เข่า
man, she's flexible there.
จะมาล็อกอะไรเขา Battle Royale ไม่ใช่ Submission ไปเหวี่ยงครับ เหวี่ยง เรียบร้อยนี่ แก้แค้นสำเร็จครับ
This match, folks.
มิเชลแมคคูไปเรียบร้อย ตอนนี้เหลือ
Uh-oh.
3 ตึงครับ
Gonna see it. Power. Sit out power bomb.
Sit down powerbomb เอ้าเฮ้ยไนอาแจ็คมา นี่อะไรแล้ว อะไรแล้ว ไนอา เหวี่ยงเข้ามากลับโดนปัดเตะครับ
Turns it around.
บล็อกได้ ต่อย
Both athletes showing that they have each other's number.
ต่อย ชาร์จถ้าไม่ตายแล้ว
Taking a moment to get pumped off of this crowd's incredible energy.
จัดการ นี่จะ chokeslam มา chokeslam ครับยกง่ายๆเลย เจอศอกครับ
Fighting back with a counter.
Royal Rumble ที่ผ่านมาก็เป็นเจดคากิลนะครับเหวี่ยงไนอาแจ็คไป เอายังอยู่ครับไลล่าวาคิเรีย
Answers that with a stiff knee. She's in the ring now.
ตอนนี้ไนอาแจ็คมา headbutt ไลล่าวิ่งเข้าไป springboard ขวางลำตัวใส่ไนอาแจ็ค เฮ้ยสามคนนี่มันดีเหลือเกิน
Great awareness as she chooses to be too
ไม่ได้ครับตบ เตะ เอ้าโดนบล็อก
Back and forth, back and forth, looking for the advantage here.
จับ ขา ตีเข่าครับ
And another counter.
เสียบเข้าล็อกจับ
Uh-oh.
ยกขึ้น
Gonna see it. Power.
Sit down powerbomb
Bomb.
ไนอาแจ็คขึ้นมาแล้วฮะ
A power bomb's not meant to be done, but oh man, does it get the job done.
เอ้าไนอาแจ็คมากระแทก โอ้โห เฮ้ย มันช้าถ้าไม่
Yeah, pretty sure you don't want to be taking any more of those.
ตายแล้ว ไนอาแจ็คเหวี่ยง เฮ้ย อย่า เกือบไป ไลล่ามาสวมรอยพอดีครับ
In the corner.
ถีบ เอาโดนนายอาแจ็คปัดครับ เฮ้ยเราขอพักหน่อย ได้เวลายืดครับนายอาแจ็คจับยกขึ้น แล้วก็ฟาดลงไป
Set up, and there's the
มาแน่
Jack.
นายอาแจ็คมาแน่ ไลล่าติดตันครับ ไปเฮ้ยเดี๋ยวกูโดดข้ามเลยวะ นายอาแจ็คเวียงไปเลยเวียงไปครับ เรียบร้อย เหลือ2คนนี่เราเล่นงานในอาแจ็คก่อน เรามีถ้าไม่ตายใช่ไหม จัดการจับยกขึ้น spinebuster ครับ
Buster.
รอจังหวะใจเด็ดเลย
That's just the nature of the battle royal, Cole.
โอ้ดิจะแขวน ขึ้นหรือเปล่า
If anything, they should be worse off by this point in the match.
นายอาค่อยๆลุกขึ้นมาครับ จับ
Cargill from behind with a double chicken wing hoists her opponent up into the sky.
ยกขึ้นโอ้โห แขวนขึ้นง่ายๆเลยครับ แขวนขึ้น แล้วก็
We could be here all night.
ฟาด
Jaded.
เจเดสครับ
Jax looks absolutely out of it.
นี่ชี้ด้วย มาขึ้นเชือกครับ เราเล่นงานต่อ
And now she's climbing to the top turnbuckle.
คู่นี้เราต้องเดือดครับ
Lift off.
Frog Splash เล่นงานซ้ำ มันเพิ่ง3มันยังไม่ถึง3ดาวเลยเจ๊
Oh, man.
ถีบครับ จัดการจับ spinebuster อีกหนึ่งรอบ
Buster.
มา ในอา เวียงในอาไปครับ อัด turnbuckle
And she's stunned in the corner.
เอาจะจับนั่งไม่ได้ครับโดน
Oh, Cargill gets cut off.
ในอา เฮ้ย ไม่ได้ นี่ศอกต้องใช้ตัวช่วยครับเพราะเรากดอย่างนี้เราไม่ถนัด เราแพ้แน่ ไปเวียงในอา reverse ครับอัด turnbuckle ฝั่งนี้ เจอเข่าครับ ไป
She's fighting back.
จับนั่งดิ
High risk area up there.
จับนั่งครับ
Uh-oh. This is not going to be nice.
นั่งดีๆนะ จัดท่วงท่า ครับต่อย
This is going to be nasty.
นี่ตัวใหญ่ๆอย่างนี้ชอบ
Winning, no matter what it takes.
จับ ยกขึ้น superplex เลย โอ้โห
Nia Jax just getting worked on here.
ตัวใหญ่ๆนี่จะเจ็บ
Nia struggling, but still capable of a comeback.
เยอะกว่า ตัวเล็กครับ อ้าวต่อยไม่ได้อีกครับ
Thinking pays off.
เฮ้ยทำไมดาวไม่ขึ้น
And Nia looking for some momentum.
จะไป ลาก ไปไหนไม่ยอมครับ
Jax being like a brick wall that runs into you.
ศอกกระแทก เอาต่อยไม่ได้ครับ โดนบล็อกอีก
Every maneuver being returned with counterfire.
นายอา โอ้โหนายอาเล็งจังหวะจะเอาเราลงอย่างเดียวเลย วิ่งเข้าไปหลบได้ครับนี่ดีกระเชือกมาขอเจเดตอีกรอบนึง
Might have the answer for the irresistible force.
ปิดบัญชีครับ ลุกขึ้นมา จับแขวนอีกรอบครับ ยกขึ้นนี่ต้องเดินกันฮะ
Strength of
ถ้าไม่เดินไม่ใช่เจดคากิลมันไม่สมบูรณ์แบบฟาด
as she executes Jaded.
เรียบร้อยติดตัน
Cargill has her staring at the lights.
มา ดาวไม่ขึ้นช่างแม่ง เอาลงดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะแพ้เหวี่ยงไปเรียบร้อยครับ
And yes, Cargill gets the
นี่ชนะจนได้แม่
A storm.
รอบเมื่อกี้แหละลงไวกว่าเพื่อนเลย
Here is your winner,
นี่เลยครับ DLC Global Superstar Pack ครับ นักมวยปล้ำทั้งหมด 7 คนนะฮะใน DLC ชุดนี้
All other superstars
ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ
All of the odds, it's
แล้วก็อย่าลืมฝากช่องใหม่ไปด้วยนะฮะ
I'm not so sure about a miracle, but definitely a big win here in this elimination match.
เจอ กันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวัน นี้สวัสดี ครับ